อ่ากลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมโย่ให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อกุลแหลกว่ะนะครับผมผมชื่อกระชานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft ครับผมกับ mod ของ Reptile นะครับผม Reptile ก็แปลว่าสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองครับผมสัตว์เลื้อยคลานแล้วทำไมกูแม่ง คอมกูจะคลาน <laughs> กูปรับ Max เอฟ พี เอส Normal กูปรับหมดแล้วนะเว้ย ถ้าแบบนี้กูรู้ไม่ได้นะเฟ้ยไม่ดีครับผมไม่ดีเลยนะครับจังหวะนี้นะครับผมโอเคนะครับผมอยู่กับ mod ของ Reptile หรือสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองครับผมซึ่งมันจะ spawn ในที่ต่างๆนะครับผมซึ่งผมจะพยายามผจญภัยให้ทุกท่านได้ดูกันดีกว่านะครับผมจริงๆ mod นี้ไม่มีอะไรมากครับผมจริงๆจะให้ผมเสกดูสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้มันก็ได้นะผมแต่ผมจะเสกตอนใต้คลิปเอาดีกว่านะครับผมเอ้ยตอนใต้คลิปบ้าเลยครับผม <laughs> ตอนแบบเกือบจะจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูครบทุกตัวนะครับตอนนี้เราขอหากันก่อนดีกว่านะครับผมโอเคตัดไม้กันก่อนนะครับผมเพื่อเริ่มการผจญภัยครับผมอย่างแรกผมเอาไม้นะครับมีจระเข้ด้วยนะครับผม crocodile นะครับมี crocodile แล้วกูก็จะตายนะถุยเราเล่นนะครับผม <laughs> ตามสไตล์มุกกวนๆของอาจารย์นะครับผมถึงแม้ว่าจะแป๊กบ้างแต่ก็ขออภัยบ้างนะครับผมโอเคนะครับ อยากจะฝึกน้ำเสียงให้มันดีกว่านี้ว่ะนะครับผมเนื่องจากน้ำเสียงของผมอาจจะดูอ่อนๆไปบ้างนะครับอืม ไม่เป็นไรเว้ยเราให้กูเสียงแตกอีกทีนึงครับผมเสียงแตกปุ๊บก็ระเบิดบั่มทุย นั่นเสียงหรือระเบิด <laughs> นะครับเสียงหรือระเบิดโอเคอย่างแรกครับผม ผมจำเป็นที่ต้องมีเนื้อว่ะนะครับ อืม แล้วนั่นเป็นแกะแกะมันก็ไม่ได้มีเนื้อให้กูด้วย อ่านะครับผมเราฆ่าแกะเอาขนก่อนก็ได้ครับผม เผื่อตอนกลางคืนเราจะได้เดินทางได้ง่ายขึ้นถ้าเราหลับนะครับผมโอเคนะครับ คิวแม่มเลยโอเคครับผมอีกตัวนึงอีกตัวนึงจะหมดละ ไอ้ยะโอเคครับผมใครที่อยู่ใกล้ก็ตัวเย็นไปนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ดาบกูทำมาแล้วนี่หว่าโอเคครับผมต่อไปทำ pickaxe นะครับ เพื่อจะได้ใช้เป็นอาวุธของหินนะครับผมโอเค อยู่ไหนฟ้า หินนะหิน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 เดี๋ยวเดี๋ยวผม craft เตียงก่อนดีกว่านะครับผม ไม้แค่นี้คงจะไม่พอยาไส้อะไรหรอกนะครับ โอเค โอเคได้เตียงมาแล้ว แหมแจ่มไปเลยดีกว่าครับผมโอเค ตอนนี้ผมต้องการหาหินผมผมไม่ขี้เกียจขุดลงไปด้านล่างว่ะนะครับ แต่กูไม่ขุดกูก็ไม่เจอหินนะเว้ย ไม่ใจเลยครับผม แถวนี้มีสัตว์สัตว์โลกน่ารัก นะครับแล้วก็มีว้าวนี่ผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อันนี้ Komodo dragon เหรอ เฮ้ยมึงอย่าตีกูนะ ตัวอะไรครับผม lizard เหรอ แอะเป็นเนื้ออุ้ยเป็นเนื้อเป็น beef ให้กูเลยแจ่มแจ่มแจ่มมากครับผมแหม เยี่ยมไปเลยทีเดียวเนี่ยจุบจุบและจุงเบยเลยนะครับผมสุดยอดสุดยอดนะครับ ตรงนี้โอเค เจอหินแล้วเว้ย โอเคอะไม่มีถ่านให้กูหน่อยแล้ว แล้วกูจะเอาอะไรไปต้ม beef วะ นะครับแถวนี้มันก็มีตะแกะด้วยนะครับผมอืมเซ็งเหี้ยๆเลยนะครับ โอเคว่ะไม่เป็นไรครับผมมี มันมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับไม่โลภครับผมไม่โลภเนี่ยครับใจเย็นๆเนี่ยครับผมโอเคขุดไปเรื่อยครับผมจังหวะนี้เนี่ยครับ ขุดไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกหน่อยนึงโอเค นะผมขุดต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้กูก็เริ่มง่วงนอนแล้วครับผมเมื่อวานไม่ได้หลับ เมื่อ <laughs> วานไม่ได้หลับนะครับโทษทีนะครับผมอาจพูดเสียงกูอาจจะง่วงนอนไปบ้างเลยครับผมว่าตอนนี้ผมก็ทุยนี่จะหลับคาคอมครับผมเราเล่นนะครับอ่ะนะครับผม หินแค่นี้คงพอแล้วมั้ง ยังไม่พอครับผมจริงๆผมต้องขุดหาถ่านด้วยแหละ แต่มันไม่มีถ่านว่ะ ถ่านนะถ่าน ชิบหายไม่มีถ่านว่ะนะครับผมช่างมันเราใช้ไม้ที่มีอยู่หกอัน ในการเผาเนื้อนะครับผม เดี๋ยวผมได้ยินเสียงตัวส้นตีนเลยวะ lizard อะไรเหรอ lizard ใช่ lizard เหรอโอ้โห แหม นี่มึง <laughs> มึงกลายเป็นวัวเลยเหรอวะสุดยอดสุดยอดนะผมแหมกำเนี่ยครับ ฮะชิบหายโต๊ะ craft กูอยู่ตรงนู้น โอเคโอเคต้องวิ่งกลับไปเอาโต๊ะ craft หรือกูทุบตรงนี้เร็วกว่าวะ ทุบเร็วกว่าครับผม เนี่ยนะครับ โอเค โอเค ได้มาละนะครับผม นิ่ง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 โอเค เสร็จแล้วครับผมแล้วก็ใส่เนื้อเข้าไปใส่โอเคเลยนะครับ จังหวะนี้หาตัวอะไรมาฆ่ากินกันก่อน <laughs> lizard หายไปหมดแล้ววะมันไม่ใช่ lizard อะสัตว์เลื้อยคลานเหรอ Komodo dragon ไม่น่าใช่ Komodo dragon เวลาตีมันต้องโต้กลับกูด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใจเลยครับผมไม่ใจเลยทีเดียวเนี่ย หายไปไหนหมดวะ เอ๊ตามแอ่งน้ำมันน่าจะมีครับผมว่าสัตว์เลื้อยคลานจะอยู่ตามแหล่งน้ำเนาะ ไม่มีว่ะ ทางนี้มันเหมือง มามงมาเหมืองเลยครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้ให้หาข้าวกินกันก่อนนะครับผม โอเคพักกินข้าวก่อน ยำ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 โอเคนะครับ เอา stick ครับผม ทำเป็นดาบเฮ้ยทำเป็น pickaxe ก่อนแล้วก็ทำเป็นดาบรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ อ่ะ ได้มาแล้วครับผม ทุบแม่งเลยนะครับ อ่านะครับผม ต้มเสร็จหมดยังต้มเสร็จหมดแล้วครับผม รีบตีคืนเลยนะครับ โอเค นะครับไปผจญภัยต่อครับผม เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอตัวอะไรกันบ้างเนี่ยครับ สุดยอดไปเลยครับผมโอ้นั่นแหล่งน้ำขนาดใหญ่อาจจะต้องมีตัวประหลาดมากมาย ชิบหายทำไมมันโล่งงี้วะ <laughs> มันมันโล่งงี้วะสัตว์เลื้อยคลานกูเดี๋ยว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 ตัวอะไรวะโคตรใหญ่เลยวะ โอ้ โอ้มันจะตีกูตายไปโอ้ โอ้ย น่ากลัวครับผมเฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ ถ้าผมบวกมันหนึ่งหนึ่งกูจะไหวไหมวะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้แม่งขยะขยะน่ากลัวชิบหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันฆ่าแกะด้วยนะครับผมแกะที่อยู่รอบข้างนี่มันจัดการนั่นไงนั่นไงผมมันจะพุ่งชนแกะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 โอ้แหมคุณนึกว่าจะลดเยอะทีละหนึ่ง โดไม่ใจเลยว่ะนะครับ อุ้ย มึงนี่จริงๆเลยนะครับผม ตัวอะไรมันสัตว์โลกล้านปีไงวะเป็นไดโนเสาร์อ้อ อ้าแกะสู้มันก่อน ชิบหายไม่สู้เว้ย นะครับ เอาเยี่ยม กำได้เนื้อมา <laughs> ได้ beef มาเนี่ยนะ beef มันเนื้อวัวไม่ใช่เหรอวะ นะอันนี้แม่งตัวมึงเหมือนวัวมากเลยครับผมขอบคุณมากนะครับ <laughs> กำนะผมโอเคนะครับเราไปดู biome อื่นกันบ้างดีกว่าผมว่า biome อื่นจะมีสัตว์ที่แตกต่างกันไปนะครับ อืมสุดยอดจริงๆครับผมไม่ไปดู biome นี้ biome ดินเหนียวครับผม ซึ่งในดินเหนียวเนี่ยจะมีดินจะมีดินร่วนและดินทรายทุยนะครับผมตรงนี้มีเหล็กไม่เอาว่ะเฮ้ยอย่าโอ้โหแม่งกูเกือบไม่รอดแล้วนะกูเกือบตายโหงแล้วครับผมโอเคนะครับจังหวะนี้นะครับไปดูกันดีกว่าผม biome นี้อาจจะมีตัวประหลาดมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์เลื้อยคลานมากมายนะครับเดี๋ยว biome นี้นะครับผมไปดู ชิปเป่งไม่มีอะไรเลยวะ มีปลาหมึก แม่ง <laughs> แม่เมยนะครับผม เล่นเรากูเครียดเลยดีกว่านะครับอืม ผมจะเล่นไปสักประมาณสิบห้านาทีนะครับผมแล้วถ้ามันผมยังไม่เจอตัวบ้าเลยที่มันนอกเหนือว้าวเจอเต่าครับผม เต่าโลกล้านปีแม่งน่าเกลียดชิบหายเลยมานี่เฮ้ย มองหน้า มองหน้าทำมะเขือ <laughs> มองหน้าทำมะเขือแล้วผมแหมวันนี้ไม่ให้ผมฆ่าแล้วดีๆครับผมอ่าไม่ดรอปอะไรให้กูด้วย มึงสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับผมสร้างไม่กูฆ่าเล่นนะมานี่ กำ ไม่ใจเลยครับผม ไม่ใจเลยเลยนะครับอืม มีตัวอย่างอื่นไหม เนี่ยผม มีปะมีปะ เออตรงนี้มีเหล็กมีอะไรให้ผมขุดหรือเปล่า ไอ้ย่ามีเหมืองครับผม เจอถ่านแล้วนะครับ เหล็กกูยังไม่เจอผมเหล็กคือเราจะเจออยู่ที่มันอยู่ในเหมืองใหญ่นะครับผมซึ่งเหมืองใหญ่ ผมก็ไม่อยากจะเข้าไปสักเท่าไหร่แล้วเสียงมึงอย่าทำแบบนี้ดิวะเอาแค่นี้พอผมกูกูโกยเธอโยม <laughs> โกยโกยก่อนนะผมโกยเธอโยมก่อนนะครับมาเอาแค่นี้ก็พอครับผมเรารีวิวแค่นิดเดียวเนี่ยแม่งอยู่ตรงนี้ แม่งใกล้ๆนี่เองนี่หว่าโอเคช่างมันครับผม เราไม่ต้องเอาอะไรเยอะเนี่ยครับ เนื่องจากกูได้ beef มาหนึ่งกรัม beef มาหนึ่งทำอะไรกินได้กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนั่นแหละนะครับโอเคไปหาตัวต่อไปกันดีกว่าครับผม นะครับ เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ เฮ้ย จระเข้มั้ง ไอ้เข้เหรอ โอ้ my god ไม่ใช่จระเข้ว่ะเฮ้ยจระเข้โอ้ my god ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัฟเฟิร์สให้กูกินเนื้อก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินเนื้อแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวตบไก่ก่อนไก่แม่งเฮ้ยแม่งจะมาแล้วเว้ยจระเข้โอ้โหโอ้แม่งจระเข้กระโดดได้ <laughs> โคตรเถื่อนอ่ะโอ้ นะผม โอ้ นะผมเกือบอมเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับมาครับผมกองทัพต้องเดินด้วยทองนะครับตอนนี้ให้ให้ตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อนนะผม เนี่ยใส่ลงไปครับผมใส่บีฟลงไปโอเคนะครับผมเก็บเนื้อไก่ก่อนนะครับอืม ไก่มานี่ นะครับผม อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปว่าผมมีหนังสัตว์ตั้งหกอันทำอะไรดีวะ ทำหมวก เอี้ย หมวกครับผมดูนี่มันเพิ่มเท่าไหร่เพิ่มครึ่งอันขอบคุณมากไอสัตว์กูไม่ใส่อะไรเลยดีกว่าครับผมเครียดเลยทีเดียวเนี่ยครับอู้ ไม่ใจเลย <laughs> กูโดนตีไม่กี่ทีตัวกูก็เย็นแล้วเนี่ยนะครับอืมไม่เป็นไรผมก็ดีกว่าไม่มีอะไรให้ใส่เนี่ยครับ พยายามปลอบใจตัวเองอยู่นิดนึง <laughs> นิดนึงจริงๆครับผมโอเคนะครับ แม่ต้มเร็วดีครับผม มีอะไรให้มันต้มเร็วกว่านี้ไหม เปิดแก๊สแล้วเปิดมึงจะเปิดแก๊สได้เลยหรือเปล่า ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วผม ไม่เป็นไรนะครับ เริ่มมืดผียิ่งเยอะผียิ่งเยอะแล้วยิ่งมีสเกลเออไม่ได้ครับผมถ้าไม่มีสเกลผมเกลียดมากนะครับต้องรีบนอนก่อนนะครับผม อ่ะ You can only sleep at night มึงจะหลับได้เฉพาะตอนกลางคืนนี่มันเย็นแล้วเพราะผมมันเย็นแล้วเดี๋ยวมันก็เริ่มร้อนทุยนะผมเราเล่นเนี่ย นี่มันตอนเย็นแล้วนะเว้ยเร็วๆดิหลับโอเคครับผม อ่ะดูพระอาทิตย์อันสวยงามครับผม โอเคนะครับ เสร็จเลยนะครับต้มไก่ดีไหมไม่ต้องต้มแล้วผมเรามีเนื้อเยอะแล้วนะครับเพราะว่า mod นี้ไม่มีอะไรมากครับผมชิวๆนะ mod นี้นะครับ นี่ก็ผมอัดมาได้สิบกว่านาทีแล้วนะครับผมไปดูอีกหน่อยนึงดีกว่าครับผมถ้ามันสิบห้านาทีผมจะได้ เสกให้ดูหมดแบบแม่งครบทุกตัวเลยนะครับ เอาอย่างนั้นเอาดีกว่าผมว่าผมจะได้ไปดูในไบโอมต่างๆรู้สึกว่าในป่านี่จะมีตัว จะมีตัวอย่างอื่นด้วยนะครับผม คือไม่ได้มีแค่เนี้ยนะครับ โอเคนะครับผมจะมีตัวต่างๆมากมายนะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้กูเริ่มเมื่อยปากแล้วว่ะ <laughs> นะโทษทีโทษทีครับผมไหม โอเค ไปดูข้างในกันดีกว่าผมมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงว่ายน้ำช้าว่ะนี่มันไม่ใช่ว่ายน้ำแล้วนี่มึงกระโดดน้ำดึงดึงดึงอยู่นะครับ ไบโอมป่างั้นเหรอ ป่าผมไม่ชอบว่าผมมันลุงมันค่อนข้างลุงลังอะนะครับ ดูดิ โอ้ ทางที่กูเหยียบไม่ใช่ดินใบไม้ทั้งนั้นครับผม นะครับ โอเค ไหนมึงบอกจะเจอตัวแปลกๆไงไม่เห็นเจอตัวอะไรเลยครับผม Reptile นะครับผม Reptile เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออใครมี mod Adventure เจ๋งๆก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผม mod ผจญภัยอะไรก็ได้ครับผมเจ๋งๆเนี่ย ก็ขอความอนุเคราะห์เอ้ย <laughs> บอกกันด้วยก็ได้ครับผมว่าตอนนี้เริ่มหา mod อะไรไม่ค่อยจะเจอแล้วเนี่ยอืม อยากได้ mod แบบผจญภัยมันๆหน่อยครับผม มันๆทีแบบว่าเวลากูเล่นทีหน้ากูมันเลยไม่ใช่ครับผมสนุกสนุกเนี่ยทำให้ผู้ชมตื่นเต้นไปด้วยครับผมจะยิ่งดีมากเนี่ยครับโอเคนะครับผมกูสำรวจมันได้นิดนึงแล้วไม่มีเจอตัวส้นตีนเลยเลยครับผม โอ้ เครียดเลยครับผม นะครับ อืม เฮ้ยตัวนี้มีอะไรไหมทุยเหมืองให้ผมเลยนะเป็นเหมืองเลยนะผม อ่าโอเคครับผมไม่เป็นไรนะครับเหมือง เหมืองไม่ใหญ่เหมืองเล็กครับผม สบายใจได้นะครับ ทางนี้เดินมาทางนี้ทางนี้เฮ้ยเจอเสียง เสียงใครสำลอกสเลดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมซอมบี้นั่นเองครับผมแต่ว่าเรายังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อ่าโอเค นะครับ ไม่เจอตัวอะไรเลยว่ะ เจอแต่แกะ แกะมันสัตว์เลื้อยคลานไม่บ้าเอ้ยนะผมเซ็งเลยนะครับ มันบอกว่าหาได้ตาม forest หาได้ตามป่าทั่วไป <laughs> และร้านค้าชั้นนำนี่ไม่ใช่นะครับโทษทีโทษทีนะครับอุ๊ยอุ๊ยมึงอย่าเพิ่งลงนะถ้าลงดังแตบนี่กูฆ่ามึงเลยนะ อ่าเจอแอ่งน้ำแล้ว มีตัวอะไรไหม บ่อบ่อบ่อไม่มีครับผม อืมไม่มีเลยไม่มีเลยว่ะ โอ้ย อู้เลยเครียดเลยครับผมแหม่กรรมเนี่ยครับ นี่ก็จะครบสิบห้านาทีแล้ว กูเดินไปจนภัยตลอนทัวร์เลยนะเนี่ย ไม่ได้เลยครับผมโอ้ ถ้าจำไม่ผิดนี่ Komodo dragon ครับผม หรือเนียม มีแค่ตัวเดียว โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแกะสองสีครับผมแกะม้าลายเอาเฮียแม่งซ้อนกันนั่น <laughs> เซ็งเลยครับผม กูนึกว่ากูเจอสัตว์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนั่นนั่นผมเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับผม เนี่ยครับ ไม่ผมคิวซะดีๆเนื้อวัวดีๆนะนั่นน่ะ นี่ นี่นี่เยี่ยมอุ้ยตัวนั้นมีอีกตัวหนึ่งเหรออุ้ยเยอะด้วย มานี่ ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ตะกี้ตีติดขี้ครับผมไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ไงมานี่มานี่ โอเคมีอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยกูเกือบกระโดดไม่พ้นเกือบจะชิบหายแล้วผมโอเคนะครับ เนี่ย โล่งเลยครับผม ตรงแถวนี้เหมาะที่จะรีวิวสัตว์มากนะครับเนื่องจากมันเป็นทางโล่งนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็สิบสี่นาทีกว่าแล้วผมว่าผมเดินอีกสามสิบวิกูคงไม่เจอตัวอะไรหรอกนะครับ <laughs> นะครับโอ้ ต่อไปว่าเราทำการรีวิวอะไรดีกว่าผมโอเคนะครับขอเปิด game mode แป๊บนึง game mode หนึ่งนะครับโอเค ไปดูตรง spawn ครับผม mushroom ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ villager โคโมโดโคโมโด โคโมโดเราเจอยังครับ เฮ้ยมันมีแต่ตัวที่ผมไม่รู้จักว่ะนะครับ หืม อุ้ยจริงๆมันมีเยอะด้วยนะครับผม เยอะบ้าอะไรมีอยู่แค่นี้ กูเครียดเลย <laughs> กูเครียดแล้วเอาเรารีวิวอย่างละสามดีกว่านะครับผมไปดูอันนี้โคโมโดครับผมอู้ มังกรโคโมโด dragon อุ้ย ไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ไซส์ขนาดปริมาณครับกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อน <laughs> ตบแล้วยังไงมันก็ยัง drop ได้แค่เนื้อนะครับผมเจ้าพวกนี้อันนี้ก็ได้แค่เนื้อได้ beef นะครับ โอเคนะครับผม อ่ะทิ้งไปครับผมทิ้งไปนะครับทิ้งไป ต่อไปครับ นี่ตัวอะไรวะ Crocodile Crocodile จริงๆเราน่าจะเจอมาก่อนละ โอ้ ตัวดำโอ้โห มึงก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้เจอ crocodile แบบนี้นะผมเจอ crocodile รุ่นใหม่ล่าสุดนะ <laughs> นะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมปิดเกมหมดมันจะตีกูไหมวะ มาแล้ว อุ้ย crocodile โอ้ยมึงจะกระโดดฟันกูเลยเหรอตบโอ้โหหัวใจครึ่ง ไปเลยทีเดียวมานี่ มึงนี่ก็ชิวเกินนะผม เสกแม่งเสกแม่งเสกแม่งเสกโอ้โหแม่งมาแล้วกระโดดตีแม่งโคตรเถื่อน <laughs> นะครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหนวะเนี่ย แม่งติด maximum speed หนีกูเลยนะครับผมโอเคนะครับเปิดเกมโหมดใหม่ครับผม อ่ะนะครับ เนี่ย desert นี่แล้วผม desert เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห crocodile ไอ้เข้เลย เย้เคนะผมตัวเท่าควายเลยเว้ย ถ้ามันตีกูมันจะลดประมาณเท่าไหร่วะ เฮ้ยเฮ้ยลองตีผมดูโอ้ก็เท่ากันนี่หว่า ใหญ่แต่ตัวครับผมไม่ใจเลยนะครับ แล้วเต่าอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ย คุณเต่าครับ ช่างมันเถอะครับผมเพราะว่าเราตีเต่าแล้วเราก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีครับผม เนี่ยครับ พวกนี้เก็บไว้ก่อน ต้องแท็บเอาไว้ก่อน นะ <laughs> ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแท็บไว้เพื่อมะเขืออะไรครับผมเนี่ย เต่าเหรอ alligator alligator หืม เฮ้ย โหนี่ครับผมที่เราเจอเป็น alligator นะครับผม เป็นตัวอะไรวะโอ้แม่งจะกระโดดตีกูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่าเต่าก่อนโอเคครับผม นี่มันจะมีไอ้ไอ้ตัวจิ๋วนั่นมันนี่มันนี่มันนี่ โหโอเค นะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานนะผม เลขสามมาสุดท้ายนะครับผมอ่านะครับ มีตัวอะไรกันบ้างก็ไม่รู้นะครับผม อ่ะ เฮ้ย โห ไม่ใจเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวมึงใหญ่มากเว้ยไอ้นี่ก็จะตอดกูอย่างเดียวเลยเดี๋ยวตี อุ้ยอุ้ยเอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอโอเค นะครับผมโอเคนะครับ mod นี้รู้สึกจะมีอยู่แค่นี้เองนะครับผม โอเคนะครับผมค่ะ เอาไว้เจอกันกับ mod อื่นดีกว่านะครับผมโอเคนะครับก็ทั้ง mod ก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับโอเคครับผมก็ใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะครับสำหรับวันนี้ติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ